มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อนะครับวันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนมากถึงร้อนมากมาย ร้อนมอดร้อนไหม ร้อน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  อากาศคือร้อนนะครับช่วงนี้ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาใน การที่เราจะกินของแซ่บนะครับ <coughs> คือเก่าแหละครับเหมือนเดิมจ้าชาบูเสียบไม้ เดี๋ยวดูอ่ะ หิว พออากาศร้อนแล้วมันก็ หงุดหงิดเนาะรู้สึกมันไม่สบายตัวนะครับ อากาศร้อน ช่วงนี้ก็ รักษาใจด้วยนะครับอย่าให้ใจร้อนตามอากาศเด้อนะครับผู้ใดก็ได้ อากาศร้อนก็อย่าให้หัวร้อนเด้อบอกเจ้าของ <laughs> อากาศร้อนก็อย่าให้หัวร้อนนะครับมากินข้าวด้วยกัน พยายามรักษาใจให้ใสสะอาดนะครับ ถ้าผู้ใดเอ่อ อันนี้กลับมากินข้าว ชาบูเสียบไม้เหมือนเดิม อืม เบคอนพันเห็ดเข็มทอง หมึกกรอบ อืม เบคอนพันเห็ด ครับ แซ่บมาก <coughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงทำข้อสอบนะครับเนาะ กำลังใจให้คณะครูทั่วประเทศนะครับในการเทศข้อสอบเนาะ แข่งกับอากาศร้อนๆนะ ปีนี้ปิดเก้าเมษาอืม สู้กันเลยสู้กันยาวๆนะครับสำหรับคณะ พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ทุกท่านเนาะสู้กับอากาศร้อน <laughs> อากาศร้อนนะครับ พยายามอย่าให้หัวร้อนตามเด้อ อืมครับ เยอะกันนะครับ กินข้าวเสร็จก็จะได้ไป ทำข้อสอบต่อ อืม ครับ อร่อยมาก อืม เบคอนพัน อ่าฮอทดอก ถ้าถามว่ารสชาติเป็นยังไงครับก็เหมือนกับ ซุกี้นะครับ คือ น้ำจิ้มมันจะรสชาติแบบ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ครับ กินข้าวน้ำกันพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเย็นนะครับ พยายามไปกินให้ได้ก่อนห้าโมงนะครับ กินจากก็ห่างกะ อย่างมัน น้ำหนักเกินนะครับ อืม ว่า สำหรับคนที่ไม่ ยังไม่เคยชิมต้องลองชิมนะครับ ใส่ข้าวนิดหน่อยครับ ต้องขออภัย <laughs> แซ่บ อืม โอ้ถามว่าทำไมดูอารมณ์ดีมีความสุขนะครับ ก็ มีเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับที่ใช้เนาะในการแบบ อันนี้ก็คืออนุญาตให้มันเป็นเนาะ ในสิ่งที่มันเป็นแล้วก็มันไม่ได้เป็นนะครับ อะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้ให้ความหมาย อย่างอื่นนะครับ สมมติว่าใบไม้หล่นก็คือใบไม้หล่น หรือว่าหมาหอนก็คือหมาหอนไม่ใช่แปลว่าเห็นผีอะไรเงี้ย ไม่ได้ให้ความหมายอะไร ลองไปใช้ดูนะครับ <laughs> อืม ทำไมกินแต่อย่างเดียว เธอจะขาดสารอาหารไหมไม่ไม่ขาดนะครับ เพราะในนี้มีสารอาหารครบนะครับ อืม แล้วก็ สารอาหารครบนะครับ มีทั้งที่เป็นโปรตีนที่เป็นวิตามินแล้วก็คาร์โบไฮเดรต ไขมันครบถ้วนเลยนะครับ อาจจะเป็นเมนูเดิมแต่ว่า ครบครบห้าหมู่นะครับ ร่างกายเราก็จะได้แบบปรับสภาพได้ด้วยนะครับ ในการย่อยก็จะย่อยง่ายขึ้น อืม เออ อืม เนื้อปลาหมึกเนื้อปลาหมึก ครับอันนี้โปรตีนนะ อืม นี่ผัก ถามว่าอร่อยไหม <laughs> ถามว่าอร่อยไหมล่ะครับ อร่อยมาก เชเอิร์ธถามว่าแซ่บไหมครับ <laughs> จักแซ่บบ่แซ่บไหม แซ่บมาก อร่อยมาก มันเป็นอะไรที่แบบแซ่บนะครับมีความแซ่บ อร่อยแบบจี๊ดจ๊าด อืม อืม อร่อย <laughs> มาม่า วันนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ อาจจะทำให้หงุดหงิดบ้างนะครับอืม ถ้ามีเรื่องอะไรมากระทบใจก็อาจจะทำให้หงุดหงิดคูณสองเท่านะครับเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันก็ร้อนเพราะงั้น อืมก็ <coughs> ให้ ได้รักษาใจกันนะครับให้ใสให้สะอาดนะอ่าให้ให้สบายนะรักษาใจให้สบายนะครับอ่าจะได้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและทรงพลังอันนี้ก็ทักทาย ซัมนี้เด้อนะครับ เดี๋ยวจะไปทำข้อสอบต่อ บ๊ายบาย